อันนี้ไส้กะหรี่ปั๊บไส้ไก่นะคะ นี่ที่ห่อจับจีบ นี่ จับจีบ อย่าดราม่าเรื่องใส่ถุงมือกันนะ <laughs> งั้นเดี๋ยวจับจีบไม่ได้ โอเค นี่ แล้วพอทำอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาไปทอดกัน นี่นะคะ นวดแป้ง นวดแป้งก่อนจะเอามาปั้น นวด ที่นวดแป้ง ทำเหมือนง่ายนะแม่ <laughs> นี่นะคะ คนทำ นี่
เป็นแล้วก็ไม่ยากหรอก ตอนไม่เป็นมันก็ยากหน่อย
นี่ หั่น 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 แล้วก็เอามาแบะอีกที นี่ แบะไว้ค่ะ แบะไว้ ชึบ แล้วก็หยิบมา นี่ แล้วก็มาห่อเหมือนเดิม ใส่พอประมาณ ใส่เยอะก็เดี๋ยวจะปิ้นไปนะจ๊ะ ห่อไม่ได้ แล้วก็มาจับจีบเหมือนเดิมเลย นี่ อันนี้ก็แป้ง ก่อนเอามาขึงอย่างเงี้ยแหละจ้ะ นี่นะคะ ตอนทอดแล้วก็แพ็คแล้ว เตรียมนำส่งลูกค้า วันนี้ลูกค้าสั่ง 300 กล่อง นี่ เพียบเลย ยังเหลือทำไม่เสร็จอีก น่ากินไหมคะ ตั้งไฟ แล้วก็รอน้ำมันร้อนก่อน แล้วค่อยทอด ทอดมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ จะเอาเหลืองเอากรอบแค่ไหนก็ตามเราเลย ถ้าใส่แล้วเป็นอย่างนี้แสดงว่าน้ำมันยังไม่ร้อนนะจ๊ะ ต้องรอน้ำมันร้อนกว่านี้ อันนี้เราลองก่อน เลยหย่อนไปตัวหนึ่ง
ต้องเดือดอย่างนี้
นี่ ถ้าน้ำมันเดือดอย่างนี้แสดงว่าได้แล้วนะคะ ถ้ามันสุกมันจะลอยใช่ไหมแม่ ถ้ามันสุกมันก็จะลอยขึ้นมา แล้วเราก็ดูว่าเหลืองประมาณไหนเราพอก็คือใช้ได้แล้วอะจ้ะ แล้วเราก็คอยคนอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าไม่คนเดี๋ยวมันจะติดไหม้ด้านล่าง แล้วต้องคอยคีบคนใช่
เพราะเราใส่เยอะ
คีบคนไว้
กระทะมันเล็กไปหน่อยนึง
แล้วก็เขย่า
เขาไม่ค่อยได้ทำตัวใหญ่ไงทำแต่ตัวเล็ก วันนี้ทำตัวใหญ่ไปงาน
วัน นี้เขาสั่งเป็นตัวใหญ่มาก็เลยต้อง
ไปแจกงาน
ทำ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะจ๊ะ ใกล้จะได้แล้วเริ่มเหลืองแล้ว
อันนี้ตัวนี้ก็ใช้ได้แล้ว
เริ่มเหลือง แต่สีในกล้องมันไม่ค่อยเหลืองเนาะแต่ความจริงมันก็เริ่มจะใช้ได้แล้วอะ
เพราะเราตรงนี้มันไม่มีไฟ อย่างนี้ใช้ได้แล้ว
กล้องมันมัวหน่อย
อย่างนี้ใช้ได้แล้ว เนี่ย
อย่างนี้ใช้ได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวมันก็จะเหลือง
นี่แล้วเราก็มากรองให้น้ำมันมันไหลลงไปข้างล่างก่อน เพื่อน้ำมันจะได้ไม่เยอะนี่เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้วนะคะ